หุ้นไทยในวันนี้เนี่ยนะครับปรับตัวลดลงมาสักประมาณ สี่ จุดกว่าๆก็เป็นไปในวันที่ตลาดหุ้นเอเชียถือว่าทิศทางกระจัดกระจายอย่างมากนะครับญี่ปุ่นติดลบเกาหลีติดลบฮ่องกงมาเลปรับตัวบวกนะครับวันนี้มาเลเนี่ยปรับตัวบวกเยอะมากจากการมีข่าวออกมาว่ารัฐบาลจะตั้งกองทุนพยุงหุ้นขึ้นมานะครับฟิลิปปินส์ก็เลยบวกแรงกับเขาไปด้วยฟิลิปปินส์นี่บวก สองเปอร์เซ็นต์ กว่ามาเลเซียวันนี้บวก สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าค่อนข้างเด่นทีเดียว ขณะที่อินโดนีเซียนะครับวันนี้ก็ปรับตัวบวกขึ้นมา ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ อินเดียก็บวกขึ้นมาได้เกือบเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เราลุ้นกันอยู่ก็คือยุโรปนะครับยุโรปเปิดตลาดมาบวกได้ร่วมๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะย่อตัวลงไปเหลือการบวกไม่ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ดูเหมือนว่าจะกระเตื้องกลับมาได้อีกครั้งฝรั่งเศสนะครับบวกอยู่ ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ เยอรมันบวก ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อังกฤษนะครับบวกอยู่ ศูนย์จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ตลาดที่เล็กลงมาหน่อยนะครับสเปนวันนี้ก็บวกได้ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ อิตาลีนะครับติดลบไป ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือภาพคร่าวๆนะครับ ของตลาดหุ้นในภูมิภาคยุโรปนะครับส่วนช่วงนี้เราจะไปคุยกันกับทางบล.บัวหลวงนะครับวันนี้ผมคุยกันกับคุณธนรัตน์ อิสรกุลนะครับสวัสดีครับอยู่ในสายแล้วสวัสดีฮะ
ครับ สวัสดีครับผม
หุ้นไทยวันนี้ติดลบไปสักประมาณ สี่ จุดกว่าๆนะครับภาพที่เรามองตลาดโดยรวมเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าครับใช่ ครับก็ถือมาเปิดวันแรกนะครับ ก็บรรยากาศการลงทุนเนี่ยผมคิดว่ามีการปรับตัวลงตามตลาดหุ้นในภูมิภาคนะครับซึ่งหลักคงจะได้เรียนไปแล้วเมื่อช่วงเช้านะครับ
ครับ
ก็มีเรื่องการประชุมของทางเฟด นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการประชุมของทางกนง.บ้านเรานะครับ
อ่าฮะ
ก็ยังคงคิดว่าน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยนะครับไว้ที่ระดับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
คราวนี้ส่วนตลาดเองมันค่อนข้างมีความผันผวนนะครับ จริงๆเนี่ยตลาดหุ้นบ้านเราก็ถือว่ามีการขยับตัวขึ้นมาแล้วนะครับ
ครับ
จากระดับแถวๆสัก พันสามร้อย นะครับ ขึ้นมาก็เกือบเกือบเกือบร้อยจุดทีเดียวนะครับ
อืมใช่ครับ
นะฮะจากเรื่องแต่เดิมนี่ก็เป็นเรื่องกับการปรับครม.แล้วก็มาเรื่องเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ
ครับ
เรายังคาดหวังว่าน่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะครับ ที่ออกมาในอนาคตนะครับ ผมคิดว่าในแง่ของตลาดตอนนี้ก็เราจะเลือกเห็นนะฮะว่าการลงทุนเนี่ยนะครับ ในภาคที่เป็นลักษณะการอุปโภคบริโภคในประเทศ หรือว่าหุ้นที่ลิงก์กับพวก domestic เนี่ยมีการปรับตัวได้ดีกว่านะครับ แต่ว่ามาดูจากฝั่งในพวกกลุ่มทางด้าน commodity อย่างเช่นพวกพลังงานแล้วก็ปิโตรเนี่ยวันนี้ก็เป็นกลุ่มที่ถูกขายแล้วก็ดึงดัชนีลงมานะครับผมว่าธีมตอนนี้นะครับ ตลาดหรือนักลงทุนเนี่ยก็จะสนใจกับหุ้นที่มันอยู่ในกระแสการลงทุน หุ้นที่มันค่อนข้างมีมูลค่าที่ค่อนข้างถูกอะไรแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นหุ้นที่อยู่ในกระแสสำหรับการเทรดสำหรับในสัปดาห์นี้นะครับ
อืมครับ
ซึ่งหุ้นที่ดูในกลุ่มแล้วเนี่ยก็จะเป็นพวกอย่างเช่นกลุ่มพวก ก่อสร้างวัสดุก่อสร้าง กลุ่มรับเหมานะครับวันนี้อย่างเช่นตัว ไอ ที ดี ก็ มีการปรับตัวขึ้นมาสวนตลาดขึ้นมาได้ดีนะครับ กลุ่มพวกทางด้าน media กลุ่มบ้านที่ดินราคาหุ้นก็ค่อนข้างถูกนะครับพวกนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่คิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มที่อยู่ในเรดาร์นักลงทุนนะครับ
ครับ
ส่วนกลุ่มที่เป็นพวกกลุ่มพลังงานปิโตรเคมีเนี่ยมันจะมีความผันผวนตามราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกครับ
อืม
สำหรับตอนนี้ก็เลยคิดว่าตลาดเนี่ยยังน่าจะอยู่ในลักษณะของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบ
ครับ
อาจจะมีการปรับตัวลงมาบ้าง หรือว่ามีการขึ้นไปบ้างนะครับ
ครับ ครับ
ก็ยังน่าอยู่ในกรอบแคบๆครับ
กรอบที่เรามองนี่สักประมาณเท่าไหร่ฮะ
พรุ่งนี้ผมมองระดับกรอบล่างอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับส่วนกรอบบนอยู่ที่ระดับ
ครับ
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า จุดครับ
อืมจนกว่าจะมีความชัดเจนเรื่องของเฟดเหรอครับถึงจะมีการทะลุกรอบนี้ไปได้หรือว่ายังไง
อ่าครับในเรื่องของประชุมอ่าเรื่องของการประชุมเฟดเนี่ยก็ผมคิดว่าตลาดเนี่ยตอนนี้เริ่มเปลี่ยนมุมมองครับเราดูจาก consensus นะครับ
ครับ
ก็คิดว่าน่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมองกันในคือในช่วงประมาณสักเดือนธันวาคม
ครับ
นะครับเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยหลายตัวเนี่ยก็มีการฟื้นตัวขึ้นมาครับ
อ่าฮะ อืมแล้วกลยุทธ์การลงทุนจะต้องเอาอย่างไรดีในช่วงสองสามวันนี้ที่มันยังคงไม่ไปไหนฮะ
อ่าครับเมื่อกี้ได้เรียนไปแล้วครับว่าหุ้นที่มันอยู่ในธีมนะครับหุ้นที่เป็นลักษณะกลุ่มที่เป็น domestic play เนี่ยน่าจะเป็นหุ้นที่ผมคิดว่าน่าจะปรับตัวได้ดีกว่าหรือ
ครับ
return ได้ดีกว่าตลาดนะครับน่าจะเป็นกลุ่มพวกนี้ครับ
ครับ ครับ ดูเราจะชอบหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับช่วงนี้หรือแนะนำตัวไหน
อ๋อนะฮะก็สำหรับในแง่ของทางฝั่ง research เองเราก็มีพวกกลุ่มที่มันอยู่ในกระแสพวกนี้นะครับอย่างเช่นถ้าเป็นพวกกลุ่ม
ครับ
media เนี่ยนะฮะเราก็ค่อนข้างชอบพวกอย่างเช่นตัวตัว Workpoint แล้วก็ อาร์ เอส นะครับเพราะว่าเขาจะมีเขาเรียกว่าได้จากเรตติ้งช่องที่มันมีการปรับตัวสูงขึ้นนะฮะ
ครับ อ่าฮะ
รวมถึงเรตติ้งค่าโฆษณานะครับในช่วงไตรมาสสี่แล้วก็ปีหน้าเนี่ยเรตติ้งค่อนข้างจะพุ่งกระฉูดขึ้นได้ดีเลยทีเดียวนะครับ
อืม ครับ
ส่วนทางด้านของกลุ่มพวกแบงก์ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างถูกครับ
อืมครับ
นะครับในแง่ valuation นี้ถูกทีเดียวครับ
ครับกลุ่มที่ดิจิตอลเนี่ยภาพรวมๆคือยังไม่ได้ดีทุกบริษัทใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้เนี่ยถ้าเห็นภาพที่มันลักษณะของการฟื้นตัวค่อนข้างชัดแล้วก็
คือต้องเลือกเอา
earning ออกมาดีเลยโตต่อเนื่องจะเป็นตัว Workpoint
ครับ
ซึ่งราคาหุ้นก็ถือว่าสะท้อนกับในแง่ของ earning ที่มันโตขึ้นมาเหมือนกันครับ
อืมคือจะมีกำไรเลยถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับส่วน อาร์ เอส เนี่ยครับคาดหวังกับกำไรน่าจะเกิดขึ้นนะครับในช่วงครึ่งหลังครับ
อืมครับเมื่อสักครู่แล้วแล้วแบงก์อะครับแบงก์เราชอบอันไหนฮะ
แบงค์เนี่ยฮะในฝั่ง research เองเนี่ยเราชอบเป็นพวกแบงค์ที่เป็นแบงค์ใหญ่ นะครับก็อย่างเช่นตัวของพวกตัว
ครับ
K-Bank นะฮะจะเป็น top pick ของทางฝั่ง research เราครับ
อ่าฮะ
ครับผม
แล้วอย่างที่ก่อนหน้านี้เคยมองกันว่าพอผู้มีรายได้น้อยจะมีกำลังซื้อเพิ่มขึ้นกลุ่มค้าปลีกกลุ่ม domestic play เหล่านี้จะดีขึ้นอันนี้เราชอบด้วยไหมฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับพวกกลุ่มธุรกิจเช่าซื้อก็จะได้ประโยชน์นะครับหุ้นหลายตัวที่เป็นเกี่ยวข้องธุรกิจเช่าซื้อเช่นตัวที
อืม ครับ
แคป Tisco ก็มีการปรับตัวขึ้นมา
ครับ
ในแง่ของตัวเขาเรียกว่า dividend play นะครับตัว yield ก็ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับอยู่ในระดับค่อนข้างสูงครับก็เป็นหุ้นที่เริ่มมีการปรับตัวขึ้นมาครับ
อ่าฮะ อืม อืมครับเราแนะนำให้ถือหุ้นอยู่ในพอร์ตสักกี่เปอร์เซ็นต์ถือเงินสดสักกี่เปอร์เซ็นต์ในจังหวะแบบนี้ฮะ
ครับ อ่าโอเคนะครับคราวนี้ในแง่ของตัวหุ้นอย่างที่บอกไปฮะว่าคงจะต้องเลือกการลงทุนนะครับถามว่ากี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตเนี่ยตอนนี้ตลาดเราเห็นได้ว่ามีการปรับตัวลงมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ
ครับ ครับ อ่าฮะ
นักลงทุนก็พยายามจะหาว่าตลาดจะเป็นจุดกลับตัวเป็นขาขึ้นเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้เท่าที่มองจากตัวเลขเศรษฐกิจแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ย
ครับ ครับ
ยังคิดว่า จุด bottom ของตลาดเนี่ยยังยังไม่เห็นภาพที่ค่อนข้างชัดเจน เพียงแต่ว่าหุ้นที่เป็นลักษณะเป็นหุ้นที่เหมือนอยู่ในกระแสอยู่ในธีมเนี่ย
อ๋อ ครับ
จะเป็นหุ้นที่เราคิดว่ามันน่าจะฟื้นตัวได้ดีกว่าตลาด
ครับ
ครับผม
เอาอย่างนี้ในในแง่ของ SET Index เรามองว่ามีโอกาสจะเห็น new low ไหมครับ
New low ก็คือระดับต่ำกว่า พันสามร้อย ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับต่ำกว่าพันสองร้อยเก้าสิบปลายๆเนี่ยแหละฮะถ้าจะลงไป
ครับ อ่าครับคราวนี้ในแง่ของตลาดเองนะครับถ้าดูจากในแง่ของตัว valuation เนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยเราเทรดอยู่ระดับประมาณแถวๆสักสิบสี่เท่า
ครับ
นะครับก็ถืออยู่กลางๆจาก peak คือสิบหกเท่านะครับถามว่าจะต่ำกว่าระดับ
อืม
พันสามร้อย ไหมนะครับถ้าดูจาก valuation ในตัวหุ้นถ้าเป็นฝั่ง domestic เนี่ย
ครับ
เราเห็นหุ้นหลายๆตัวเนี่ยคิดว่ามันเริ่มลงมาคิดเขาเรียกว่าตัว historical low ละหรือ band ล่างละนะครับมันจะมีเขาเรียกว่าหุ้นที่มันมีความเสี่ยงก็คืออย่างเช่นพวกกลุ่มปิโตรพวกกลุ่มพลังงานเนี่ยพวกนี้จะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างมีความเสี่ยงนะครับ
อ่าฮะ อืม
ถ้าในแง่ของราคาน้ำมันเนี่ยไม่ได้มีการปรับตัวลงไปต่อจากนี้ไม่ได้ลงไปลึกมากเนี่ยนะครับผมคิดว่า
ครับ
ในแง่ downside ตลาดที่มันไป peg กับพวกกลุ่มพวกนี้นะครับอาจจะไม่ไม่ไม่มีลักษณะการลงทำ new low ก็คือระดับแถวๆสักพันสามอาจจะเป็นจุด
อืม
bottom ก็ได้ครับ
อืมพันสามเพราะฉะนั้นจากตรงนี้มันก็ยังยังยังมี gap อยู่หลายสิบจุดเหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่ก็ยังมี gap นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยในแง่ถ้าดูจาก gap ด้านบนนะฮะในแง่ของตัวเขาเรียกว่า valuation ของตลาดตอนนี้เรามีการปรับ
ครับ
target ของ SET นะครับวันนี้เองครับเพิ่งออก paper ไปนะครับก็อยู่มาแถวสักพันสี่ต้นๆนะครับเพราะว่าในแง่พวก
ครับ
earning ที่มันไตรมาสสามไตรมาสสี่เนี่ยมันก็ยังเขาเรียกว่ายังไม่ดีมากเท่าไหร่
อ่าฮะ ครับ
รวมถึงภาพเศรษฐกิจครับก็มีการปรับ
เปรียบ
earning ลงมา
เออเปรียบเทียบกับความเสี่ยงกับอัตราผลตอบแทน risk reward นี่ตอนนี้มันมันมันคุ้มที่จะซื้อหุ้นช่วงนี้ไหมฮะ
คุ้มไหมผมว่าก็คุ้มครับแต่จริงก็คงจะต้องดูนะฮะว่าในแต่ละ sector ใช่ครับใช่ครับเป็นรายตัวราย
อ่ารายตัว อืม
sector มากกว่านะครับกลุ่มที่ได้ประโยชน์นะครับกลุ่มที่มันเชื่อมโยงกับพวกภาคการบริโภคอุปโภคในประเทศอะไรแบบนี้นะฮะ
อืมครับ ครับ
ก็จะเป็นหุ้นที่น่าจะให้ผลตอบแทนได้ดีกว่าครับ
ครับ มันตอบรับกับข่าวดีมาเยอะหรือยังครับ หุ้นตัวที่เราพูดกันเนี้ยมันก็แทบจะไม่ลงเลย
อ่าโอเคใช่ใช่ครับอย่างที่อย่างที่เรียนไปนะครับว่าจริงในขาแรกที่ดัดขึ้นมาก็คือเป็นเรื่องของการปรับปรับตัวคณะรัฐมนตรีแล้วก็มีการเขาเรียกว่าเพิ่มเติมเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับคราวนี้ถ้ามันมีการเขาเรียกว่าเพิ่มเติมเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกเนี่ยนะครับคิดว่าตลาดก็น่าจะเห็นการ
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
re-rate หรือมีการปรับตัวขึ้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในแง่ upside ตลาดก็ยังมองว่ายังมีอยู่ครับ
ครับคือหุ้นดีก็จะดีต่อ
ครับ
หุ้น laggard มันก็จะ laggard แบบนั้นต่อไปด้วยไหมฮะบางคน
ใช่ใช่ เป็นไปได้ใช่ถูกต้อง
บางคนจะหาหุ้น laggard เล่นอาจจะไม่ใช่จังหวะที่ดี
อ่าใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
อืมพอขึ้นถ้าอยู่ไม่ไม่อยู่ในธีมเนี่ย มันก็จะช้าของมันแบบนั้นไปเรื่อย
<laughs> มันก็จะเขาเรียกว่าจะขึ้นจะขึ้นได้ไม่แรงนะฮะตลาดจะขึ้นไปแล้วแต่หุ้นพวกนี้อาจจะเรียกว่าขึ้นก็ขึ้นไม่ได้ไม่เยอะเพราะว่ามันยังไม่มีธีมที่ทำให้กระตุ้นให้ในแง่ของหุ้นมันกลับขึ้นมาครับ
ๆอ๋อ อ่า คืออาจจะต้องเลือกมากเป็นพิเศษหน่อย
ใช่ครับใช่ครับผม
นะครับโอเคได้ครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราคุยกันอีกวันนี้ขอบพระคุณนะครับ
ยินดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
คุณธนรัตน์นะครับ จากบล.บัวหลวงนะครับ ก็มาให้ภาพของตลาดหุ้นไทย หลังจากนี้ต่อไปเนี่ยก็มองว่าในเชิงฝั่งขึ้นเนี่ยนะครับ ก็อาจจะขึ้นต่อไป หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่กลับกันนะครับ ทางบัวหลวงดูเหมือนว่าจะมองในแง่ของโอกาสลงเนี่ยก็ยังมีความเป็นไปได้จะหลุด หนึ่งพันสามร้อย อาจจะได้ไม่มากนัก แต่จะไป หนึ่งพันสามร้อย อีกหรือเปล่าเนี่ยก็มีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ดูเหมือนว่า จะปริ่มๆอยู่ตรงกลางๆนะครับโอกาสจะขึ้นมันก็มีโอกาสจะลงมันก็มีนะครับคือตลาดก็คงจะแกว่งอยู่ในกรอบเหล่านี้ไปเพราะว่าถ้าดูจากปัจจัยพื้นฐานเราก็ยังไม่เห็นตัว drive เศรษฐกิจอย่างชัดเจนมากนักอันนี้ภาพอาจจะไม่เหมือนกันกับทาง Financial Cyrus Financial Cyrus ค่อนข้างจะเชื่อเมื่อสักครู่ที่ผมคุยตอนประมาณบ่ายสองโมงเนี่ยนะครับในรายการปรับกลยุทธ์นะครับ Financial Cyrus ดูเหมือนจะค่อนข้างเชื่อแล้วว่าจุดต่ำสุดของปีนี้จะผ่านพ้นไปละคือรอบที่ผ่านมาที่ลงไปหลุด พันสามร้อย หน่อยๆเนี่ยอันนั้นน่าจะเป็นจุดต่ำสุดแล้วนะครับขณะที่บัวหลวงนะครับยังมองว่าก็มีความเป็นไปได้ที่จะลงไปแถวๆจุดนั้นอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวอันนี้ต้องรอดูกันว่าสรุปแล้วจะเป็นอย่างไรกันบ้างเศรษฐกิจของไทยจะมีตัวเลขที่มันโตขึ้นมาเพื่อสร้างความเชื่อมั่นได้ทันท่วงทีหรือเปล่าหรือถ้าเราเจอภาวะที่มันไม่มีข่าวบวกแบบนี้นานๆเนี่ยตลาดมันจะไปทางไหนนะครับอันนี้น่าสนใจผมมีมุมมองหนึ่งครับหลายท่านอาจจะติดตามเรื่องของดอกเบี้ยเฟดในสัปดาห์นี้มากเป็นพิเศษนะครับว่าเอ๊ะถ้าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยถ้าเฟดจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยตลาดจะเป็นอย่างไรนะครับมีประธานของสมาคมธนาคารไทยออกมาชี้ครับว่าสาระสำคัญเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าเฟดนั้นจะขึ้นดอกเบี้ย หรือไม่นะครับประเด็นสำคัญเนี่ยคือระดับของการขึ้นจะขึ้นเท่าไหร่แล้ว เวลาและความถี่ในการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยจะมากน้อยแค่ไหนคือถ้าสมมติเขาขึ้นครั้งแรกมาเนี่ยตลาดเขาคาดหวังอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นรอบนี้คือเดือนกันยายนรอบหน้าคือปลายเดือนตุลาคมหรือว่ารอบสุดท้ายของปีคือช่วงกลางเดือนธันวาคมสามรอบนี้ต้องขึ้นสักรอบหนึ่งอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าสาระสำคัญก็คือหลังจากขึ้นครั้งแรกแล้วเนี่ยครั้งต่อไปจะมาเมื่อไหร่จะห่างกันไปเลยหรือเปล่าคือขึ้นครั้งแรกขึ้นไปเชิงสัญลักษณ์ว่าอ่าตอนนี้จบยุคของดอกเบี้ยต่ำแล้วนะเขาจะเริ่มขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะแต่ถ้ามันเว้นระยะนานคือไม่ได้รีบรีบขึ้นเหมือนเหมือนก่อนหน้านี้ถ้าคุณผู้ชมจำอลันกรีนสแปนได้นะครับเขามีการประชุมทุกครั้งแล้วขึ้นดอกเบี้ยทุกครั้งแบบนั้นเนี่ยตลาดอาจจะตกใจถ้าเฟดส่งสัญญาณว่าอ้าวเขาขึ้นครั้งแรกแล้วแล้วหลังจากนี้อาจจะพักไปอีกสักระยะหนึ่งพักใหญ่ๆเนี่ยนะครับแล้วค่อยขึ้นกันอีกทีอันนี้ตลาดอาจจะไม่ได้ตกใจอะไรมากเพราะฉะนั้นเนี่ยประธานสมาคมธนาคารไทยคุณบุญทักษ์กวางเจริญบอกว่าคุณจะไปดูที่รายละเอียดมากกว่าทั้งในแง่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเขามองเศรษฐกิจอย่างไรและที่สำคัญก็คือนโยบายดอกเบี้ยของเขาเนี่ยถ้าจะขึ้นไม่ว่าจะเป็นครั้งไหนก็ตามจะเป็นเดือนกันยาเดือนตุลาหรือว่าเดือนธันวาคม หลังจากขึ้นแล้วเนี่ยเขาจะมีวิธีในการบริหารจัดการเรื่องของดอกเบี้ยเรื่องของนโยบายการเงินในลักษณะไหนนะครับ อันนี้จะเป็นสาระสำคัญซึ่งทางประธานสมาคมธนาคารไทยก็เชื่อมั่นนะครับว่าบ้านเราจะรับมือเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐได้เนื่องจากประเทศไทยมีฐานะการคลังที่มั่นคงทุนสำรองระหว่างประเทศเราก็อยู่ในระดับสูงนะครับเงินบาทนี่ก็คงจะอ่อนค่าลงมาล่ะครับแต่ก็จะมีเสถียรภาพแตกต่างจากหลายประเทศนะครับที่มีปัญหาเงินทุนไหลออกอัตราแลกเปลี่ยนอ่อนค่าจนต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมาแก้ไขการไหลออกของเงินทุนนะครับส่วนบ้านเราเนี่ยยังใช้นโยบาย การเงินและเครื่องมือต่างๆในการบริหารเงินบาทได้เป็นอย่างดีนะครับคือถ้าสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นประเทศใหญ่มีการขึ้นดอกเบี้ยหลายคนกังวลว่าประเทศอื่นต้องขึ้นดอกเบี้ยตามไปด้วยเพราะว่าต้องรักษาระดับส่วนต่างนะครับคือถ้าอเมริกาขึ้นแล้วประเทศอื่นไม่ขึ้นส่วนต่างมันจะกว้างขึ้นระหว่างดอกเบี้ยนะครับแล้วเงินเนี่ยมันจะไหลไปในที่ที่ให้อัตราผลตอบแทนดีกว่าบนความเสี่ยงเท่ากันนะครับต้องใช้คำว่าความเสี่ยงเข้ามาประกอบกันด้วย เพราะว่าจะมองว่าอเมริกากับประเทศโลกที่สามจะมีความเสี่ยงเท่ากันมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอเมริกาสมมติดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ประเทศโลกที่สามดอกเบี้ย แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วบอกว่าโลกที่สามดอกเบี้ยสูงกว่าอันนี้ไม่ใช่นะครับเพราะว่าต้องเทียบความเสี่ยงกันด้วยอ่ะอันนั้นข้ามไปผมบอกว่าถ้าอเมริกามีการขึ้นดอกเบี้ยสิ่งที่คนเป็นห่วงก็คือประเทศอื่นๆเนี่ยจะต้องมีการขึ้นดอกเบี้ยตามหรือเปล่าเพื่อรักษาส่วนต่างไม่ให้เงินตัวเองไหลออกถ้าหากว่าดอกเบี้ยมันต่างมากเกินไปเงินก็ไหลไปที่อเมริกาไหลออกจากประเทศนั้นแล้วค่าเงินของประเทศนั้นก็จะอ่อนค่าลงอย่างรวดเร็วซึ่งทางประธานสมาคมธนาคารไทยบอกว่าประเทศไทยจะไม่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเรามีเงินทุนสำรองในการบริหารจัดการได้อยู่ ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับก็เป็นอีกหนึ่งมุมแล้วกันนะฮะลองพิจารณาดูว่า ระยะสั้นๆเรามองกันอยู่ว่าตลาดหุ้นจะตอบรับกับข่าวนี้อย่างไรแต่นักเศรษฐศาสตร์เขาจะมองในระยะยาวกว่านั้นนะครับว่าการขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐเนี่ยจะส่งผลต่อโครงสร้างเศรษฐกิจของโลกเลยกับกระแสเงินทุนเคลื่อนย้ายของโลกเลยในลักษณะใดบ้างอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมนะครับที่พยายามชี้ให้เห็นด้วยเช่นกันพักกันครู่หนึ่งฮะกลับมาช่วงหน้าผมมีประเด็นเศรษฐกิจมีประเด็นเรื่องของการลงทุนมาฝากกันต่อด้วย